ผมชื่อขนุนครับ ผมเป็นแมวอ้วนครับ ผมนอนพุงย้วยแล้วครับ ดูนะครับ วันนี้พุงย้วยแล้วนะครับ ผมเป็นแมวอ้วนแล้วนะครับ ผมเป็นแมวอ้วนแล้วนะครับ ผมเป็นแมวอ้วนแล้วครับ ผมมีพุงย้วยแล้วครับ ผมมีพุงย้วยแล้วครับ อย่ามั่วจับผมนะครับ อย่ามั่วจับผมนะครับ ผมอ้วนนะครับผมอ้วนพุงย้วยย้วยแล้วครับ อันนี้น้องชายผมครับ อ่ะ สวัสดีครับ ผมเป็นน้องชายพี่ขนุนครับ อันนี้พี่ขนุนอ้วนครับ เราสองตัวเป็นพี่น้องกันครับ อ่าผมกับพี่ขนุนนอนทั้งวันเลยครับ พี่ขนุนหนักสามโลแล้วครับ พี่ขนุนหนักสามโลแล้วครับ พี่ขนุนอ้วนหนักสามโลแล้วครับ พี่ขนุนหนักสามโลแล้วครับ พี่ขนุนหนักสามโลแล้วครับ พี่ขนุนอ้วนครับ พี่ขนุนอ้วนครับ เดี๋ยวนี้ผมเดินไม่ไหวแล้วครับ ผมกลิ้งแล้วครับ พี่คุณครับ กลิ้งแล้วครับ